โอเคครับ ดู Bell R กันนะครับ คันนี้ ปั้นหมดมาเยอะเหมือนกันนะครับ ไปมา 3-4 ล้านไม่จบสักที ก็ดีหน่อยไปเจอร้านที่ ดีๆนะครับ ฝานเครื่อง ใหม่นะครับ เครื่อง ฟิตกว่าเดิม เรือนไม้นี้ มันมีนะครับอันเดิมมันแต่ว่า ฐานจับเรือนไม้มันหัก มันทำให้ โยก ผมเลยถอดออก บังโคลน <laughs> บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้านี้ เดิมๆอย่างสวยเลย ผมไปเตะบอล ไปจอดไว้หลังกูแล้วเด็กเตะบอลใส่หัก <laughs> เสียดายมาก เดี๋ยวกำลังว่าจะ หาซื้อมาใส่ใหม่อยู่ครับ ยังคิดแผนการมาคร่าวๆว่าจะ อยากได้เฟรมนะครับ จะเปลี่ยนเฟรมหมดชุดเลย แต่ก็ รอทุนแล้วก็คิดดูก่อน อะไรทุกอย่าง สำหรับคันนี้ก็ ไม่มีความพิเศษอะไรนะครับก็ เดิมๆทั้งคันนะ ส่วนที่จับนี้นะครับ อันเดิมมันจะออกมาอย่างนี้เลยผมตัดออก เพื่อให้ดูมันดูเฟี้ยว <laughs> เฟี้ยวตรงไหนวะเนี่ย ที่จับดีๆมีตัดออกให้มันจับได้สองข้างนี้นะครับ ผมตัดออก โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เป็นรถใช้งานนะครับมันไม่ได้แรงอะไร ทำไว้ใช้ ขี่ซื้อกับข้าวซื้อนั่นขี่ไปนั่นไปนี่นะครับตามหมู่บ้าน โอเคนะครับวันนี้ก็ พามาขี่ Bell R เล่นๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าผมได้อัพอะไรอีก ผมก็จะมาถ่ายให้ดู ถ้าว่างๆนะครับถ้าว่างจากวันหยุด วันทำงานอย่างเงี้ยก็ได้มาขี่รถเล่นกันนะครับ แต่แนะนำนะครับยังไม่ต้องไปขี่แบบ แรงๆปืดปาดอะไรตามหมู่บ้านนะครับมัน ไม่ดี ทำให้ คนเฒ่าคนแก่เขา รำคาญแล้วก็จะด่าเอาได้ เด็กเล็กนอนอยู่อย่างเงี้ย มันจะ ให้ลูกเขาตื่นได้นะครับ แนะนำไม่ขี่ข้างนอกเงี้ยถนนโล่งๆครับ ขี่ก็ดูรถดูลาดู หมาแมวในตัวดีเลยนะครับชอบตัดหน้ารถ ขี่รถอย่างระมัดระวังครับผม โอเคเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพาแซดสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ ฟังเสียงกันไป ฟังเสียงกันไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไล่ให้ดู ตอนนี้ผมเอากล้องติดไปกับ หมวกนะครับ จะได้ไม่ต้องถือ Bell R ขุดมาจาก ในห้องน้ำเก่านะครับ ดักใยขึ้นเต็ม ไว้ขี่ ไปนั่นไปนี่นะครับตามบ้าน ไม่ต้องแต่งแรงอะไรให้เยอะนะครับ เอาพอได้ขี่เอาพอได้ ขับมันๆ นี่นะครับเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ ฟังใกล้ๆ ดู ท่อเดิมเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ สาเหตุที่ต้องมา บิดข้างนอกนะครับเพราะว่า ไม่อยากจะบิดในบ้านเพราะว่าเสียงมันดังนะครับ เดี๋ยว ทางบ้านเขาจะด่าเอา โอเค ปิดแป๊บ เป็นบรรยากาศในทุ่งนาครับ ยอดมาก